Autonomy is an illusion.
Welcome to my crew Jinzwaru here สวัสดีครับ ผมเจมส์ Jinzwaru นะครับ หลายคนคงเล่นเกม League of Legends กันอยู่ใช่ไหมนะครับ วันนี้นะครับผมเราจะมาอ่าน patch note 13.7 กัน มาดูกันว่าใน patch นี้จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงกันบ้างนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับเพื่อนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อแรงใจในการทำคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆด้วยนะครับ แล้วก็สปอนเซอร์ที่น่ารักของเราครับกับ
เมื่อคุณเล่นเกม League of Legends และคุณต้องการ skin แบบของมันต้องมี ต้องการเติมเงินแบบถูกดีและรวดเร็ว วันนี้ขอแนะนำ Richmanshop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ 24 ชั่วโมง เติมถูกเติมไว ปลอดภัย 100%ด้วยระบบ Official แอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมง ใครสนใจ แอดไลน์ได้ที่ @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้านะ ของแท้ของดีต้องมีผู้ติดตาม 100,000 คนขึ้นไป หรือว่าเติมบนเว็บไซต์ง่ายๆที่ www.richmanshop.com ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิป อัปเดตโปรโมชั่นเด็ดๆ โดนๆ ที่แฟนเพจ Richman Shop เติมเกมราคาถูก และ IG Richman Shop นะครับ เพียงให้เข้าเว็บเลือกเกมที่อยากเติม กรอก Riot ID ให้เรียบร้อย เลือกแพ็กเกจให้เรียบร้อย เสร็จแล้วเลือกชำระเงินได้เลย สแกนจ่ายเงิน เพียงเท่านี้ก็สามารถเติมเกมได้แล้ว อย่าลืมใครสายเติมทั้งเติมถูกเติมไว ปลอดภัย 100%เติมได้วันนี้ที่ Richman Shop ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปนะจ๊ะ
แล้วก็แว่น Ophtus นะครับผมแว่นกันแสงสีฟ้านะครับผมที่ช่วยป้องกันแสงสีฟ้าจากการเล่นเกมนะครับผมใครสนใจนะครับสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปอย่าลืมใช้โค้ด Jinzwaru เพื่อรับส่วนลดสุดพิเศษ 100 บาทจากช่อง Jinzwaru ด้วยนะครับเอาละครับเดี๋ยวเรามาอ่านตัวของ patch note 13.7 กันดีกว่าครับว่าใน patch นี้จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงกันบ้างนะครับนี่นะครับผมก็คือตัวของไฮไลท์นะครับผมใน patch 13.7 นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการปรับเปลี่ยนแชมเปี้ยนดีกว่าครับว่ามีแชมเปี้ยนตัวไหนมีการ buff และ nerf กันบ้างเริ่มต้นที่แชมเปี้ยนที่มีการ buff กันก่อนเลยดีกว่านะครับแชมเปี้ยนตัวแรกนะครับผมที่มีการ buff นะครับนั่นคือตัวของอลิสตาครับอลิสตานะครับมีการ buff ในส่วนของเกราะพื้นฐานและพลังชีวิตพื้นฐานเพิ่มขึ้นครับโดยค่าสถานะพื้นฐานครับมีการเพิ่มตัวของเกราะพื้นฐานครับจาก 44 เพิ่มขึ้นเป็น 47 ครับแล้วก็พลังชีวิตพื้นฐานจาก 670 เพิ่มขึ้นเป็น 685 นะครับผมซึ่งหลักๆ แล้วผู้พัฒนามองว่าอยากให้อลิสตานั้นมีความถึกมากกว่านี้นั่นเองครับแชมเปี้ยนต่อไปนะครับผมที่มีการ buff นะครับนั่นก็คือตัวของอาเซียครับอาเซียนะครับมีการ buff ในส่วนของเกราะพื้นฐานเพิ่มขึ้นครับการเติบโตของความเร็วในการโจมตีเพิ่มมากขึ้นระยะเวลาและระยะเวลาการร่ายของสกิลติดตัวเพิ่มมากขึ้นครับค่าร่ายของ Q ก็เพิ่มขึ้นระยะแทงนะครับผมจะลดลงความเสียหายของสกิล W จะเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ค่าร่ายจะลดลงตามระดับของสกิลแล้วก็แนะนำระดับสกิลใหม่นะครับโดยมีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มตามนี้เลยครับเกราะพื้นฐานเพิ่มขึ้นจาก 19 เพิ่มขึ้นเป็น 22 นะครับแล้วก็การเติบโตของความเร็วในการโจมตีจาก 5% เพิ่มขึ้นเป็น 6%ครับแล้วก็สกิลติดตัวนะครับผมระยะเวลานะครับจาก 30 วินาทีเพิ่มขึ้นเป็น 45 วินาทีครับแล้วก็ระยะร่ายนะครับผมไกลขึ้นจาก 500 หน่วยเพิ่มขึ้นเป็น 700 หน่วยครับแล้วก็สกิล Q นะครับผมค่าร่ายนั้นเพิ่มมากยิ่งขึ้นอีก 5 หน่วย แล้วก็สกิล Q นะครับผมค่าร่ายเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ระยะแทงนั้นมีการลดลงเล็กน้อยครับจาก 370 ลงเหลือ 325 ครับแล้วก็สกิล W นะครับผมความเสียหายเวทนะครับผมมีการเพิ่มมากยิ่งขึ้นครับแล้วก็ค่าร่ายนะครับจากปกติจะเป็น 40 ในทุกระดับนะครับตอนนี้กลายไปเป็น 40 35 30 25 แล้วก็ 20 ครับแล้วก็ในส่วนอื่นๆนะครับผมจะมีการจัดการเกี่ยวกับเรื่องของระดับสกิลใหม่ที่แนะนำนะครับตอนนี้จะแนะนำให้อัพตัว2สกิล W ให้เต็มก่อนนั่นเองนะครับต่อไปนะครับผมแชมเปี้ยนมีการ buff นั่นคือเกรฟครับเกรฟนะครับผมมีการเพิ่มตัวของโบนัสการโจมตี critical ของสกิลติดตัวเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็ cooldown ของสกิล ulti นั้นลดลงในช่วงต้นครับโดยสกิลติดตัวนะครับโบนัสความเสียหาย critical ต่อนัดนะครับจาก 20%เพิ่มขึ้นเป็น 30%ครับแล้วก็สกิล ultimate นะครับผม cooldown ลดลง 20 วิในช่วงเวลแรกและ 10 วิในช่วงเลเวลที่ 2 แต่ว่าในช่วงเลเวลสุดท้ายนะครับผมไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะทำให้ช่วงต้นเกมนั้นใช้สกิล ultimate ได้ไวขึ้นเล็กน้อยนั่นเองครับต่อไปนะครับผมคือคาริสตาครับคาริสตานะครับมีการ buff ในส่วนของการเติบโตของพลังโจมตีเพิ่มขึ้นระยะเวลาพินัยกรรมของสกิลติดตัวลดลงนะครับแล้วก็ตัวของคาริสตานั้นถูกบังคับให้ต้องคอยร่ายสกิลแล้วนะครับค่าสถานะพื้นฐานครับการเติบโตของพลังโจมตีครับจาก 3.5 เพิ่มขึ้นเป็น 3.75 ครับแล้วก็สกิลติดตัวนะครับผมระยะเวลาในการทำพิธีกรรม หรือว่าการที่เรานั้นจะทำการปักตัวของหอกกับเพื่อนร่วมทีมนะครับผมจากปกติ 12 วินาทีลดเหลือเพียงแค่ 8 วินาทีนั่นเองครับแล้วก็ความสามารถใหม่นะครับนั่นก็คือตอนนี้คาริสตานะครับจะถูกบังคับให้คอยร่ายตัวของ Black Spear ขณะที่ตัวของออสวอมนะครับผมทำการฟื้นคืนชีพนั่นเองนะครับต่อไปนะครับนั่นคือตัวของคาตาริน่านะครับคาตาริน่านะครับผมอัตราส่วนพลังเวทติดตัวเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็อัตราส่วนพลังโจมตีพื้นฐานของสกิล R ลดลงนะครับผมแต่ว่าการสเกลของความเร็วในการโจมตีจะเพิ่มมากขึ้นนั่นเองครับตอนนี้นะครับผู้พัฒนานะครับจะทำการ buff build ตัวของคาตาริน่าเวทให้เก่งมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับสกิลติดตัวครับความเสียหายเวทจากมีดนะครับผมก็จะมีการเพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับโดยจะเพิ่มขึ้นเป็นในส่วนของสกิลพลังเวทนั่นเองนะครับแล้วก็สกิล ultimate นะครับความเสียหายกายภาพต่อมีดหนึ่งเล่มนะครับผมมีการลดลงนะครับที่เป็นตัวของกายภาพนะแต่ว่าจะเป็นการเพิ่มในส่วนของโบนัสความเร็วในการโจมตีแทนนั่นเองนะครับและตัวละครสุดท้ายนะครับที่มีการ buff ใน patch 13.7 นะครับนั่นก็คือตัวของยาสุโอะนั่นเองครับยาสุโอะนะครับมีการ buff โล่ป้องกันตัวของสกิลติดตัวนะครับผมในช่วงหลังๆเนี่ยก็จะเก่งมากยิ่งขึ้นนะสกิลติดตัวครับผมปริมาณโล่ป้องกันนะครับผมมีการเพิ่มเติมในช่วงเวลท้ายๆนะครับผมโดยที่เลเวลสุดท้ายเนี่ยอยู่ที่ปกติ 475 นะครับเพิ่มขึ้นเป็น 575 เลยทีเดียวครับแล้วก็สกิล E นะครับผมความเสียหายเพิ่มขึ้นต่อ stack นะครับจากปกติ 25% ของความเสียหายพื้นฐานของสกิล E นะครับตอนนี้เปลี่ยนไปเป็น 15% ถึง 25% ของความเสียหายทั้งหมดของสกิล E นะครับโดยสเกลจะเป็นเส้นตรงจากเวล1ถึงเวล18นั่นเองแล้วก็จำนวน stack สูงสุดนะครับจาก2 stack เพิ่มขึ้นเป็น4 stack นั่นเองครับโดยแชมเปี้ยนที่มีการ buff ไปแล้วนะครับทีนี้เรามาดูแชมเปี้ยนที่มีการ nerf กันบ้างครับอันนี้นะครับผมมีการ nerf cooldown ของสกิล E นะครับโดยมีการเพิ่มขึ้นนะฮะแล้วก็ปริมาณโล่ลดลงนั่นเองครับสกิล E นะครับมีการเพิ่ม cooldown ครับแล้วก็ตัวของปริมาณโล่ป้องกันนั้นก็ลดลงด้วยนะครับโดยประมาณเนี่ยประมาณ 20 หน่วยนั่นเองลีซินนะครับผมก็ยังคงเป็นตัวละครที่เก่งกาจอยู่เหมือนเดิมนะครับดังนั้นจะมีการ nerf เล็กน้อยครับค่าสถานะพื้นฐานครับพลังโจมตีพื้นฐานจาก 68 ลดเหลือ 66 ครับแล้วก็เกราะพื้นฐาน จาก 36 ครับลดเหลือ 34 ครับ ต่อไปนะครับผมเป็นโอลาฟนะครับโอลาฟนะครับโดน nerf ในส่วนของความเร็วในการโจมตีของสกิลติดตัวนะครับผมลดลงในช่วงต้นเกม แล้วก็ความเสียหายพื้นฐานของสกิล Q ลดลงนั่นเองครับความเร็วในการโจมตีจากสกิลติดตัวนะครับจาก 60 ถึง 100%ขึ้นอยู่กับเลเวลเหลือเพียงแค่ 50 ถึง 100%แทนนั่นเองครับแล้วก็สกิล Q นะครับผมความเสียหายพื้นฐานนั้นลดลง 5 หน่วยในทุกเลเวลนั่นเองครับต่อไปนะครับนั่นก็คือตัวของแรมัสครับแรมัสนะครับผมโดนลดในส่วนของสกิลตามเกราะของสกิล W ครับสกิล W นะครับผมโบนัสเกราะนะครับผมจากปกติ 35 นะครับตามด้วยเกราะของทั้งหมดนะครับตอนนี้ปกติแล้วเนี่ยที่เลเวลสุดท้ายนะครับจะได้ 100%ตอนนี้เหลือเพียงแค่ 80%เท่านั้นครับก็สมควรแล้วครับผมโดน nerf ไปเพราะว่าตอนนี้พูดตรงว่าแรมัสนั้นโกงจนเกินไปนั่นเองครับต่อไปนะครับนั่นก็คือตัวของเซจูนี่ครับเซจูนี่นะครับผมโดนปรับในส่วนของความเสียหายสูงสุดของสกิลติดตัวต่อ monster ลดลงครับแล้วก็ cooldown ของสกิล Q นั้นเพิ่มขึ้น cooldown ของสกิล R ก็เพิ่มขึ้นด้วยครับสกิลติดตัวนะครับผมความเสียหายสูงสุดต่อ monster ระดับสูงครับจาก 300นะครับลดเหลือเพียงแค่ 250 ครับแล้วก็สกิล Q นะครับผม cooldown มีการเพิ่มมากยิ่งขึ้นครับประมาณ 1 วินาทีในทุกเลเวลแล้วก็สกิล ultimate ครับผม cooldown มีการเพิ่มขึ้น 10 วินาทีทุกเลเวลเลยครับเวก้านะครับผมมีการปรับในส่วนของอัตราส่วนพลังเวทของ Q จะสเกลตามเลเวลแล้วนะครับแล้วก็อัตราส่วนพลังเวทของ W ก็จะสเกลตามเลเวลแล้วนะครับปรับเอฟเฟกต์ภาพของสกิล E นะครับแล้วก็อัตราส่วนของพลังเวทสกิล R จะสเกลตามเลเวลแล้วนั่นเองครับได้เป็นไทยง่ายๆนะครับนั่นก็คือตัวของสกิล Q W แล้วก็ ulti นะครับจะมีการปรับปกติเนี่ยจะเป็นที่ 100% 60% ต่อในทุกระดับนะครับตอนนี้จะกลายเป็นในส่วนของท้ายเกมมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับสกิล Q นะครับผมปรับในส่วนของพลังเวทจากปกติ 60%ในทุกระดับนะครับกลายเป็น 45 50 55 60 แล้วก็ 65% นะครับสกิล W นะครับผมมีการปรับจาก 100%ทุกระดับกลายเป็น 70 80 90 100 แล้วก็ 110% นะครับสกิล E นะครับผมเวก้านะครับจะไม่สามารถสร้างเอฟเฟกต์ของสกิล E จากศัตรูด้วยการวางในกำแพงบางจุดได้อีกแล้วนะครับแล้วก็สกิล R นะครับมีการปรับในส่วนของอัตราส่วนพลังเวทจาก 75%ทุกระดับกลายเป็น 65 70 แล้วก็ 75%ครับต่อไปนะครับนั่นก็คือ Y ครับ Y นะครับผมความเสียหายพื้นฐานของสกิล Q ลดลงนะครับผมตามอัตราส่วนพลังโจมตีเพิ่มมากขึ้นนะฮะแล้วก็ความเสียหายพื้นฐานของสกิล E ลดลงอัตราส่วนพลังโจมตีเพิ่มมากขึ้นแล้วก็อัตราส่วนพลังเวทเพิ่มขึ้นด้วยครับสกิล Q นะครับความเสียหายทางกายภาพขั้นต่ำนะครับผมมีการปรับลดลงนะครับแต่ว่ามีการบวกในส่วนของพลังโบนัสพลังโจมตีเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็ความเสียหายกายภาพสูงสุดนะครับมีการลดตัวของ damage ต้นลดลงนะครับแล้วก็มีการเพิ่มในส่วนของโบนัสพลังโจมตีเพิ่มมากขึ้นครับแล้วก็สกิล E นะครับผมความเสียหายกายภาพนะครับมีการลดลงนะฮะแต่ว่ามีการบวกในส่วนของเปอร์เซ็นต์จาก 110% เพิ่มขึ้นเป็น 120% ของพลังโจมตีนะครับแล้วก็บวก 100% ของพลังเวทด้วยครับต่อไปนะครับนั่นคือตัวของวูคงครับวูคงนะครับพลังโจมตีพื้นฐานลดลงนะครับแล้วก็ปรับเปลี่ยน cooldown ของสกิล W โบนัสความเร็วในการโจมตีของสกิล E ลดลงนั่นเองครับค่าสถานะพื้นฐานครับพลังโจมตีจาก 68 ลดเหลือ 66 ครับสกิล W นะครับ cooldown มีการเพิ่มขึ้นในเลเวลท้ายๆนะครับแล้วก็สกิล E นะครับโบนัสความเร็วในการโจมตีลดลง 5% นั่นเองครับแล้วตัวละครสุดท้ายนะครับที่มีการ nerf ใน patch นี้นะครับนั่นคือตัวของเซรีครับเซรีนะครับผมการเติบโตของพลังชีวิตลดลงนะครับโล่ป้องกันของสกิลติดตัวลดลงนะครับแล้วก็สเกล การโจมตีของสกิล R ลดลงครับ เพราะว่าตอนนี้เซรีนั้นเก่งมากจริงๆ ค่าสถานะพื้นฐานนะครับผมการเติบโตของชีวิตครับจาก 115 ลดเหลือ 100 ครับ สกิลติดตัวนะครับผมการดูดซับโล่ป้องกันนะครับจากปกติ 60%ของความเสียหายที่ทำได้กลายไปเป็น 45%ของความเสียหายที่ทำได้ครับ แล้วก็สกิล ultimate นะครับผมความเสียหายเวทนะครับผมมีการลดลงในส่วนของโบนัสพลังโจมตีนะครับ ส่วนพลังอื่นๆนั้นยังคงเหมือนเดิมนะครับ ต่อไปนะครับแชมเปี้ยนที่มีการปรับเปลี่ยนหรือว่า adjust นะครับผมตัวแรกนั่นคือตัวของคาซิกเลยครับสกิล Q นะครับผมระยะแยกเดี่ยวจาก 425 ลดเหลือ 375 นะครับ แล้วก็สกิล W นะครับผลของ slow version วิวัฒนาการนะครับจาก 60%ลดเหลือ 40%ครับ แล้วก็ผล slow จากวิวัฒนาการต่อเป้าหมายที่แยกเดี่ยวจาก 90%นะครับลดเหลือ 75%ครับ แล้วก็สกิล ultimate นะครับผมระยะเวลาในการ buff จากปกติ 10 วินาที เพิ่มขึ้นเป็น 12 วินาทีนั่นเองครับ ต่อไปนะครับผมนั่นก็คือ Trace ครับ Trace นะครับผมการคืน cooldown เมื่อโดนเป้าหมายของสกิล Q ลดลงนะครับสกิล Q นะครับผมการคืน cooldown เมื่อใช้โดนเป้าหมายนะครับจากปกติ 3 วินาทีลดเหลือ 2 วินาทีนั่นเองครับ ต่อไปนะครับจะเป็นเรื่องของไอเทมครับไอเทมมีการเปลี่ยนแปลงตามนี้ครับตัวของ Dead Dan นะครับผมมีการเปลี่ยนแปลงนั่นก็คือพลังโจมตีครับจาก 65 ลดเหลือ 55 ครับแล้วก็เร่งสกิลจาก 0 เพิ่มขึ้นเป็น 15 ครับแล้วก็เกราะนะครับผมจาก 50 ลดเหลือ 45 ครับก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับต่อไปนะครับผมนั่นก็คือ Catalyst of Eon นะครับผมพูดตรงๆว่าตอนนี้ก็จะมีการปรับนะครับผมให้พลังชีวิตนะครับผมจาก 225 เพิ่มขึ้นเป็น 300 ครับราคาในการรวมนะครับผมจาก 350 ทองกลายเป็น 550 ทองครับทำให้ราคาทั้งหมดนะครับผมจาก 1,100 ทอง กลายเป็น 1,300 ทองครับไอเทมที่ต่อไปนะครับนั่นคือ Abyssal Mark ครับผมพลังชีวิตนะครับจาก 500 เพิ่มขึ้นเป็น 550 ครับราคาในการรวมนะครับผมจาก 650 ทองเหลือ 450 ทองครับแล้วก็ตัวของ Rod of Ages นะครับราคาในการรวมจาก 415 ทองกลายเป็น 215 ทองนั่นเองครับต่อไปนะครับผมคือไอเทมของ g r a v e t Wound นะครับ g r a v e t Wound นะครับผมมีการปรับปรุงง่ายๆนะครับนั่นก็คือหลังจากนี้นะครับไอเทมตัดเลือดนะครับเมื่อสร้างความเสียหายใส่เป้าหมายได้นะครับผมไม่ว่าจะติดโล่ขาวอะไรก็ตามนะครับผมตัวของ g r a v e t Wound นะครับผมก็จะส่งผลอยู่ดีนะครับแล้วก็ ตัวของ Grievous Wound จะไม่ส่งผลต่อเป้าหมายที่เป็นอมตะ หรือว่าบล็อกสกิลด้วยโล่ป้องกันเวทนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับคือการเปลี่ยนแปลงของโหมด ARAM นะครับ ก็จะมีการ nerf ประมาณนี้ปรับปรุงประมาณนี้เลยครับ ต่อไปนะครับผมก็เป็นเรื่องของการ ping นอกหน้าจอนะครับ ก็มีตามนี้เลยนะ แล้วก็ระบบควบคุมความประพฤตินะครับผม แล้วก็มีการจัดการเกี่ยวกับเรื่องของ challenge ต่างๆ ด้วยนะครับ แล้วก็มีการจัดการเกี่ยวกับเรื่องของการแข่งขันต่างๆ ด้วยครับ แล้วก็ในส่วนของการเลิกใช้งานตัว Client 32 บิตนะครับ ตอนนี้นะครับใครที่ใช้คอมพิวเตอร์ Client 32 บิตอยู่นะครับ ก็แนะนำว่าให้ไปเปลี่ยนเป็น 64 บิตนะครับ เพราะว่าตอนนี้ทาง League of Legends นะครับผมจะปิดตัวลงในวันที่ 4 เมษายนนะครับ ดังนั้นก็ระวังในจุดนี้ด้วยนะครับ ต่อไปนะครับคือในส่วนของการรับรางวัล Milestone นะครับผม Showcase อัตโนมัติก็ตัวของ Milestone Showcase จะมีฟีเจอร์ในการรับอัตโนมัติแล้วนะครับ แล้วก็มีการแก้ไขบั๊กแล้วก็ปรับปรุงในส่วนของคุณภาพชีวิตตามนี้เลยนะครับ skin และ chroma ที่กำลังจะมานะครับผมจะมีทั้งหมด 2 อย่างนะครับผมตัวก็คือตัวของ Cable Head Crest นะครับผมแล้วก็ตัวของ Wolf and Lamb Kindred แล้วก็ตัวของ Kitari Shiba Yumi นั่นเองนะครับแล้วก็นี่คือตัวของ Chroma นะครับที่เปิดขายใน patch นี้นะครับผมก็จะมีตามนี้เลยนะและนี่นะครับผมก็คือในส่วนของการอ่าน patch note 13.7 นะครับผมใครมีความเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับยังไงนะครับขอให้เพื่อนทุกคนนะครับมีความสุขในการเล่นเกม League of Legends และที่สำคัญที่สุดนะครับถ้าเพื่อนคิดถึงเกม League of Legends คิดถึง Jinzwaru
เพื่อนชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะครับท่านเพื่อนอยากติดตามข่าวสารเกม League of Legends Wild Rift และติดตามข่าวสารจากช่อง Jinzwaru อย่าลืมกดไลค์เพจ Jinzwaru ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับ หรือท่านเพื่อนอยากหาเพื่อนเล่นสังคมเกมดีๆที่รออยู่ในเกม League of Legends Wild Rift ไม่มีแขวนเพื่อนๆก็สามารถเข้าร่วมกลุ่ม WTC Wild Rift Thailand Community Community Wild Rift ดีๆที่ดูแลโดยเหล่าอินฟลูเอนเซอร์ในประเทศไทยลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปเหมือนกันนะครับและอย่าลืมเข้าร่วมกลุ่ม Jinzwaru ครูเพื่อจะได้เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับช่อง Jinzwaru รวมถึง TikTok Jinzwaru ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปเลยนะครับโอเคครับยังไงวันนี้ก็ขออนุญาตลาตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า